สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะวันนี้มาหาหน่อไร่นะคะที่ ภูเขาเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ นี่นะคะหน่อไม้ นางดิน เอฟ ซี หนึ่ง หนึ่งสอง อันนี้ยิ่งใหญ่เลยพ่อนี่ ว้าว อันนี้ได้เผาแน่ๆเลย ส่ง เอฟ ซี พิษณุโลก ใหญ่มาก อืม โอ้โหหน่อผม เอาวันนี้ก็นะเพาะ
เอาเลย
นี่นะคะ โอ้โหเดี๋ยวเราค่อยตัดออก ยังพอมีอยู่นะเพราะว่าฝนลงดี โอ้โหหน่อนี้ด้วย เห็นไหมพ่อหน่อนู่นนะ โอ้โห จะเข้าไปยังไงเนาะเดี๋ยวแม่จะเข้าไปก่อน อือหือ อันนี้อ่อนมากเลย ว้าว เห็นไหมพี่ นี่ฝนก็ตกแล้วเนาะ
อืม อืม
ได้แล้ว ฝนก็มาพร้อมเลย เอาใส่ตะกร้าไปเลย อันนี้บ่เห็น
อืม
เห็นไหม โอ้เดี๋ยวเขาเอาทิ้งได้เลยนะ คุณแม่ไม่ได้เอามา
ฝนตกนะครับเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับ
นี่นะคะตัวนี้ออกอยู่ด้วย อันนี้จะเผา หน่อนี้ด้วย ถ้าฝนก็ตกดีแท้เนาะ
โอ้ฝนตกไม่หยุดเลยนะ
ใช่
อ่อนแท้
อ่อนมาก ตัวขาว แต่ถ้าแบบนี้เราตัดเอาเลยเนาะ
อืม
โอเค ได้อยู่ ตอนนั้นได้ไหมพี่ นี่กำลังโป่งเป็นตายนี่
อืมเอาพอ
นั่งดิน
ฝนมาแรงแล้วนะครับ เอฟ ซี ทั้งอยากจะทำคลิปทั้งอยากจะหน่อไม้ทั้งกลัวฝน
เอาเข้าไว้ซะ
อ่ามันจะคุ้มค่าไหมถ้านั่นน่ะ
เก็บได้เลย
เอาทำนี้ก่อนนะครับ
นะคะ เอฟ ซี ฝนตกแป๊บเดียวนะคะ ประมาณ สิบนาทีนะคะเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากนะคะ ป๊าด พ่อนิ่มว่าเราจะข้ามกันยังไงนะคะตอนนี้ โอ้โหมาแบบแรงเลยนะคะ ขยับมาอีพ่ออย่าไปใกล้
เราจะกลับยังไงล่ะทีนี้
น้ำขุ่นมากเลยนะคะนี่ เราต้องหาทางกลับกันละ ข้ามไปเลยพ่อ
ฮะ
ข้ามไปเลย
โอ้จะภาพ
ข้างบนบอก
โอ้
ไปข้ามข้างบนก็ได้
จะเรียกมาที่
ดูนะคะน้ำโอ้ หนูก็จะไหลลงไปข้างล่างฝนตกแป๊บเดียวนะคะเรามายังไม่ได้หน่อไม้เยอะเลยเดี๋ยวนะให้ดูหน่อไม้ในตะกร้า นี่นะคะหน่อไม้คุณแม่ เอฟ ซี ที่เราสับกันเมื่อตะกี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ถึง สิบยี่สิบนาทีนะคะน้ำป่ามันก็ไหลมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องหาทางข้ามกันก่อน นู่น น้ำป่าไหลหลากก็จะประมาณนี้แหละ โอเคไปค่ะ โอ้โห เอฟ ซี ลงไปกันก่อน ต้องขึ้นอ้อมไปทางด้านนู้นนะคะเราต้องหาทางอ้อมก่อน ขึ้นไปข้างบนนู่นเหรอคะพ่อ นี่นะคะอันนี้โอ้โห พ่อนิ่มเห็นหน่อไม้ไหม เจอหน่อไม้ไหมคะ
อยู่แต่มันน้อย
ว้าว เอฟ ซี เรามาเจออะไรเนี่ย อืม อันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่า ดอกดินใช่ไหมพ่อ อุ้ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะโอ้ เอฟ ซี เอ๋ย กำลังเริ่มออกก็มีเยอะนะเดี๋ยวให้จะให้ดูตรงนี้ก่อนอันดับแรก โอ้
เก็บเอาเลยบ่
เก็บไปตากแห้งไม่มีแดดแล้วไม่เอา
เอาไปนึ่งกินเป็นบ่
ไม่รู้ว่าเอาไปทำยังไงได้เดี๋ยว เอฟ ซี เพื่อนก็คงบอกมา นี่นะคะโอ้ย เอฟ ซี เอ๋ยเยอะแยะเลย อันนี้กอเดียวใช่ไหม
เออ
ถ้าเราขุดไปปลูกมันจะขึ้นไหมเนาะ
ขึ้นน่าจะขึ้นนะ
เนาะเดี๋ยวดูก่อน
มันไม่ขึ้นปีนี้ก็ปีหน้า
อ๋อมันจะเป็นหัวเหรอพี่
อือโห กำลังออก
โอ้ ด้านหลังด้วยใช่ไหม
แต่พอสูตรตัวนี้งาม
อันนี้เนาะมันเป็นดอกบานอ้าวแต่ตัวนี้
ดอกตูม
กำลังขึ้นเลยนะคะนี่ อุ้ย เยอะแยะเลยเนี่ย เขาบอกว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ทำขนมนะ
ทำขนมบ่
ก็เหมือนหลอกกันฟันนี่แหละ
อ่ะพ่อนิ่มจะเก็บแล้ว อ่ะดมดูอีกโอ้โห
มันไม่มีกลิ่นไม่มี
เฉยๆใช่ไหม
อืม
ไหน
เยอะเนี่ยไว้นี่ละ มันใกล้อยู่แล้วก็มาเอาถ้ามันมีอะไร
เนาะ ถ้าอยากได้เนาะ
อืม เยอะมากเลยนี่
อืม เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่เลยค่ะ เอฟ ซี
ท้องลอยท้องเหลยท้องลอย
ไหนไหนอันนี้เหรอ
อืม
อุ
อื้ม
ยสวยมากก็มีเต็มหมดเลยนะคะพื้นที่แถวนี้กำลังขึ้นก็มี
น่าจะเลาะลงไปนู่น
เลาะลงไปก็มี
เลาะขึ้นไปก็น่าจะมี
แต่วันนี้มาตรงนี้ไม่ค่อยมีหน่อไม้เนาะเขาเอาก่อนเราแล้ว
เอาหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย
เขาเอากดเขาเอาก่อนนะคะ เอฟ ซี
ไม่ได้เลยวันนี้
ไป้าป้าได้เครื่องกระสอบเดียว ได้ไปภูเขาลูกใหม่หรือว่าได้อุดหนุนแม่ค้าคนบุญแล้วเนาะวันนี้โอ้ย
อืม นี่ มาเพิ่ง
ไป ไหนดูสิ
ดูผลงาน
ผลงาน
ทั้งวิ่งฝนทั้งวิ่งอะไร
เออข้ามน้ำมานะคะรีบรีบรีบข้ามน้ำมาโอ้ เดี๋ยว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  อันนี้ก็ในกระสอบเนาะจนส่องลงไปนะคะทุกคนพุ่น ได้อยู่ได้อยู่อ่ะได้ครึ่งสอบก็ดีกว่าไม่ได้
อืม
ตืมกันตืมกัน
ไป พุท
เดี๋ยวคุณแม่ไปเอาเสียมก่อนเด้อ
ว่าใจเหรอ
พุ่นแล้วผู้ในห่วยผู้ แล้วก็คงจะกลับกันก่อนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน เพราะว่ามืดมากนะคะ ดูพ่อนิ่มไปแล้วค่ะแบกคอนไปแล้ว วันนี้ไม่ได้หาบนะคะได้แค่แบก ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ตามดูคลิป ย้อนหลังให้นะคะมืดแล้ววันนี้ปลาก็คงลงอีกแล้วพ่อเอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ